โอ้คนเดินกันโอ้ขวักไขว่เยอะแยะ
พระพุทธรักษาเขาสีสวยจัง
นี่ขวาซ้ายมือนะมีไอ้ขวามือก็มีอยู่รอยนึงรูปนึง
อืม โลก
รูปเด็กนะ
ก็ยองก็แยงเนาะ
ทำก็ย่องก็แย่งก็ย่องก็แย่ง แถวนี้ทำได้ก็ไม่ทำนะ
ครับ
ทำสักช่วงหนึ่งนะ
ครับวาดไปเลย
เนี่ยโอ้เนี่ยทาสีประตูไม้อย่าง สลับสีแค่นั้นแหละอย่างสวย
เออ นั่นแหละ ครับ ลงทุนกันไปเยอะนะซื้อสีน้ำมันมา
เออ ทาสลับสีคนก็มาถ่ายรูป
โอ้ยปี๊บหนึ่งทาได้ทั้งเมืองปี๊บหนึ่งอะ
อืม พี่ตายได้ทั้งเมือง
ก็มาทำ ประตูไม้นี่หายากแล้วนะคะ
ครับ
บ้านไม้นี่หายากแล้วเป็นตึก
ตลาดนัดตอนเย็นไม่มีของขายเลยครับ
ใช่
อืม
และเสาร์อาทิตย์ก็มีตลาดนัด
ใช่ดูไว้แล้วไง
นะแล้วก็ขวามือก็เป็นเกาะมัตตโพนครับ
ก็เลยมาพักกัน
อืม
เกาะมัตตโพนก็จะมีสันทรายเหมือนทะเลแหวกครับ
ที่ว่า
อ๋อเหรอ
ครับ
ที่ว่าเขาเดินข้ามไปได้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมอ๋อตรงนี้
เนี่ยครับจะเห็นสันทรายนะครับ
เราไปมาแล้วว่าทะเลแหวก
สัน สันดอนหินที่นี่ก็ทะเลแหวกครับเดี๋ยวน้ำขึ้นมันก็มองไม่เห็นแล้ว
อ๋อ
ครับน้ำน้ำขึ้นก็มองไม่เห็น พอน้ำลงก็เดินมาได้เกาะมัตตโพนถึงเป็นของกองทัพเรือครับ
อ๋อทางเนี้ยนะ ที่ว่าเดินข้ามไปเกาะได้นะ
เนี่ยครับ เนี่ยครับครับเนี่ยนะครับ เขาจะมีงานประจำปีครับงานเกาะแก้วมัตตโพนนะครับ
เออ แต่ต้องต้องดูว่าน้ำขึ้นตอนไหนน้ำลงตอนไหน
ครับก็ ครึ่งวันละหกชั่วโมงนะครับกว่าจะขึ้นเต็มนะ
วันละหกชั่วโมง
ครับ ตรงนี้ครับจันจิรารีสอร์ทตอนนี้เขากำลังสร้างท่าเรือใหม่อยู่
อ่า
ส่วนคันหินนี่ก็เป็นคันหินที่ กันกันปากแม่น้ำนะครับที่เรือจะออกไปทะเลครับ กันตะกอนมันมาถมทางเข้า
อืม
พนังเหรอทำพนังกั้นน้ำเหรอ
อ่าใช่ใช่ครับประมาณนั้น
ยันจิรารีสอร์ท
แต่ในทะเลมันจะเป็นคันหิน
อันนี
โอ้เขาทำไว้จัง
้
ตรงนี้ครับจันจิรารีสอร์ท
ครับโอเคขอบคุณครับ
โอเค จ้า